สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะ เราจะดูกันผ่านมุมมองและการวิเคราะห์ชุดหนึ่ง ซึ่งมาจากบทถอดความวิดีโอบน YouTube ที่นำเสนอความเห็นของคุณไพศาลพืชมงคลค่ะ
ครับผม
ข้อมูลชุดนี้ก็จะพาเราไปดูหลายเรื่องเลยค่ะ ทั้งความตึงเครียดแถวชายแดน อำนาจตามกฎอัยการศึก
ครับ
แล้วก็มีข้อเสนอที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะในการดำเนินการ และที่สำคัญเลยคือความกังวลเรื่องความพร้อมทางทหาร โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีโดรนที่ตอนนี้เป็นประเด็นมาก
ใช่ครับ เรื่องโดรนนี่สำคัญมากในช่วงหลัง
ๆ ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดแก่นความคิด ข้อเสนอสำคัญสำคัญจากเนื้อหานี้ดูนะคะ เพื่อทำความเข้าใจมุมมองเขาว่ามีอะไรที่เราควรสนใจเป็นพิเศษบ้าง
ครับผม
เริ่มกันที่บริบทช่วงแรก ๆ ที่เขาพูดถึงนะคะ เหมือนจะมีความละเอียดอ่อนทางการเมืองอยู่พอสมควร
ครับ
เกี่ยวกับท่าทีรัฐบาลตอนนั้น ที่ในข้อมูลระบุชื่อนายกอนุทิน เรื่องการเปิดปิดด่านชายแดนที่มีเสียงวิจารณ์จากสังคมเหมือนกัน
ใช่ครับ ประเด็นนี้มันโยงไปเรื่องสำคัญที่ข้อมูลนี้เขาเน้นมากเลยคือเรื่องกฎอัยการศึกครับ
อ๋อค่ะ
ครับ การวิเคราะห์ที่เขานำเสนอมาเนี่ยอธิบายว่ากฎอัยการศึกไม่ใช่เรื่องใหม่นะ แต่เป็นอำนาจที่สถาบันพระมหากษัตริย์ พระราชทานให้กองทัพมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยร.6 นู่นเลยครับ
ค่ะ
เพื่อใช้ในภาวะสงครามหรือสถานการณ์ไม่สงบ จุดสำคัญคืออำนาจตามกฎนี้เนี่ยจะอยู่เหนือกฎหมายปกติ เหนืออำนาจพลเรือนในพื้นที่ที่ประกาศใช้
อืม
แล้วการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายเลยนะครับ ตามข้อมูลนี้
ขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับ แล้วเขายังอ้างถึงความสำเร็จในอดีตด้วยนะ ว่ากองทัพเคยใช้กฎอัยการศึกนี่แหละ
ค่ะ
ยึดพื้นที่คืนมาได้ 11 จุดที่กัมพูชาเคยเข้ามายึดครองไปก่อนหน้านี้สำเร็จมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ มีการอ้างอิงแบบนั้น
ใช่ครับ ด้วยเหตุผลนี้เอง มุมมองในข้อมูลนี้ก็เลยบอกว่ามีการเสนอแนะไปทางนายกตอนนั้นน่ะว่าให้ประกาศสนับสนุนให้กองทัพใช้อำนาจเต็มที่ไปเลย ซึ่งดูเหมือนว่าต่อมารัฐบาลก็มอบให้กองทัพจัดการไปนะครับ
การเน้นเรื่องอำนาจเต็มของกองทัพภายใต้กฎอัยการศึกนี่น่าสนใจค่ะ แล้วมุมมองนี้เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับการเปิดปิดด่านชายแดนยังไงคะ มันดูเหมือนเรื่องบริหารจัดการทั่วไป แต่ทำไมในข้อมูลนี้ถึงกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาได้
นั่นนะครับ คือจุดที่การวิเคราะห์นี้เขาเสนอมุมที่ต่างออกไปเลย เขามองว่าการเปิดหรือปิดด่านเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องปกครองหรือเรื่องอธิปไตยธรรมดา
อ้าว แล้วเป็นเรื่องอะไรคะ
เขามองว่าเป็นยุทธวิธีสงครามเลยครับ
โห ยุทธวิธีสงคราม
ใช่ครับ มีการเปรียบเทียบว่าการเปิดด่านก็เหมือนเปิดทางส่งเสบียงให้อีกฝ่าย
อืม
ทำให้เขามีแรงมีกำลังมารบต่อได้
เข้าใจเปรียบเทียบนะคะ
ครับ แล้วในข้อมูลยังวิจารณ์นักวิชาการบางกลุ่มด้วย ที่อาจจะมองว่า เอ้ย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอธิปไตยหรอก มุมมองนี้เขาเปรียบเปรยว่าพูดแบบนั้นเหมือนพูดเรื่องที่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เช่น บอกว่าคนไม่ใช่หมา ใครๆก็รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องดูจริงๆ คือผลกระทบทางยุทธศาสตร์ ว่าการเปิดด่านน่ะมันไปเอื้อประโยชน์ให้อีกฝ่ายในสถานการณ์ขัดแย้งหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมุมมองนี้มองว่าการปิดด่านเป็นเครื่องมือทางยุทธวิธีที่สำคัญมาก ทีนี้แม้ว่าการปะทะใหญ่ ๆ อาจจะเหมือนจะสงบลงไปแล้ว แต่ข้อมูลที่เราดูกันอยู่เนี่ย ชี้ว่าจริง ๆ ความขัดแย้งมันยังไม่จบใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นอีกประเด็นที่เขาเน้นย้ำเลย การวิเคราะห์ชี้ว่าถึงแม้เสียงปืนใหญ่จะเงียบไปนะ แต่สงครามในรูปแบบอื่นมันยังดำเนินอยู่ตลอด
รูปแบบอื่นนี้เช่นอะไรบ้างคะ
เขาอ้างถึงหลายอย่างเลยครับ เช่น การล่วงล้ำแนวเขตแดน การมาตัดรั้วลวดหนาม การด่าทอท้าทายกัน หรือที่หนักกว่านั้นคือ การแอบเอาทุ่นระเบิดเข้ามาฝังในเขตไทย
โห มีแบบนั้นด้วย
ครับ และที่น่ากังวลเป็นพิเศษตามข้อมูลนี้ คือการส่งโดรนรุกล้ำเข้ามาฝั่งไทย
โดรนอีกแล้ว
ใช่ครับ ในข้อมูลระบุจำนวนว่าอาจจะเยอะมากถึงขั้นวันละเป็นร้อยลำ
100ลำเลยเหรอคะ
ครับ ตามที่เขาอ้างเลยครับ ควบคู่ไปกับการเคลื่อนย้ายกำลังพล อาวุธหนัก มาเสริมตามแนวชายแดนเรื่อยๆ การประเมินจากมุมมองนี้เลยมองว่า สถานการณ์แบบนี้มันเปราะบางมาก เสี่ยงที่จะปะทุเป็นเรื่องใหญ่ได้ตลอดเวลา
ฟังดูแล้วสถานการณ์ตามที่ข้อมูลนี้นำเสนอมาก็ยังตึงเครียดมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็นำไปสู่ข้อเสนอที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันที่เรียกร้องให้ใช้แนวทาง ดับสงครามด้วยสงคราม
ใช่ครับ แนวคิดหลักที่เขาเสนอคือ ใช้สิ่งที่เรียกว่า สงครามที่เป็นธรรม ไปหยุดสงครามที่ไม่เป็นธรรม
ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ คือเขามาอธิบายว่า สงครามที่เกิดจากการรุกรานของฝ่ายอื่นเนี่ยมันไม่เป็นธรรม แต่สงครามเพื่อป้องกันตัวเอง เพื่อรักษาอธิปไตยอันนั้น ถือว่าชอบธรรม ทำได้
อ๋อ ค่ะ
จากแนวคิดนี้ก็เลยมีข้อเสนอรูปธรรมออกมาว่า ถ้าเกิดมีการปะทะรุนแรงรอบใหม่ขึ้นมา โดยเริ่มจากฝั่งกัมพูชานะ
ค่ะ
มุมมองนี้เสนอให้กองทัพไทยตอบโต้เลย ด้วยการเข้ายึดจังหวัดประจันตะคีรีเขต หรือที่เราเรียกกันว่าเกาะกงกลับคืนมา
ยึดเกาะกงคืน
โห ข้อเสนอนี้ไปไกลมากเลยนะคะ มีเหตุผลอะไรมารองรับคะเนี่ย ตามข้อมูลนี้
เขาอ้างอิงเหตุผลทางประวัติศาสตร์เป็นหลักครับ บอกว่าเกาะกงหรือจังหวัดประจันตคีรีเขต เดิมเป็นดินแดนสยาม ตามสนธิสัญญาปักปันเขตแดน สยามฝรั่งเศส
อ้างสนธิสัญญาเลย
ใช่ครับ อ้างถึงหลักเขตแดนที่ 72 กับ 73 บนสันปันน้ำเขาเกาะกง ว่าเป็นเครื่องยืนยัน แล้วก็บอกว่าดินแดนส่วนนี้ฝรั่งเศสยังไม่ได้คืนไทย แล้วก็เลยเป็นปัญหาตกทอดมา
อืม ค่ะ
ส่วนเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ตามข้อมูลนี้มี 2 อย่างหลักๆ 1. คือได้ดินแดนคืน แล้วก็ดูแลคนไทยที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ค่ะ
2. อันนี้สำคัญมาก คือเขามองว่าจะล้มล้างผลของ MOU ปี 43 กับ 44 ได้
MOU ที่เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเหรอครับ
ใช่ครับ เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่ตกลงจะพัฒนาร่วมกัน แนวคิดคือพออธิปไตยทางบกของไทยไปถึงฝั่งทะเลเกาะกงแล้วเนี่ย เขตเศรษฐกิจจำเพาะ 200 ไมล์ทะเลจากตรงนั้น ก็จะกลายเป็นของไทยทั้งหมดเลย ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนก็จะหมดไป
แล้วทรัพยากรก็จะเป็นของเราคนเดียว ถูกต้องครับ ทรัพยากรทางทะเลมหาศาลตรงนั้นก็จะเป็นของไทยแต่เพียงผู้เดียว มุมมองนี้เขามั่นใจมากนะ อ้างว่าปฏิบัติการยึดคืนเนี่ยทำได้เร็วมาก แค่ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวเลย โอ้โห
ครับ ตามข้อมูลที่เขาว่ามานะครับ
เป็นข้อเสนอที่สะท้อนมุมมองที่แข็งกร้าว แล้วก็ต้องการเปลี่ยนสถานะปัจจุบันมาก ๆ เลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การวิเคราะห์นี้ก็ไม่ได้มองแต่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียว เขาวิจารณ์ความพร้อมของฝ่ายไทยเองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีการตั้งคำถามตรงๆเลย ถึงการทำงานของหน่วยทหารที่รับผิดชอบพื้นที่โดยตรง เช่น กองทัพภาคที่ 1 กองทัพเรือ ว่าทำไมยังไม่มีการผลักดันการรุกล้ำต่างๆ ที่ข้อมูลนี้อ้างว่าเกิดขึ้น
การรุกล้ำที่ว่านี่มีตรงไหนบ้างคะ
ก็ทั้ง 17 จุดที่เขาระบุไว้ แล้วก็รวมถึงบริเวณที่มีการสร้างบ่อนคาสิโนด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ทั้งๆที่เขาบอกว่ากองทัพมีอำนาจเต็มที่นะ ตามกฎอัยการศึก
ค่ะ ประเด็นเรื่องการรุกล้ำที่เขาอ้างแต่ยังไม่มีการผลักดันเนี่ย ก็เลยกลายเป็นคำถามถึงความจริงจังในการใช้อำนาจไป
ครับเพื่อปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดน
แล้วนอกจากการผลักดัน การรุกล้ำเรื่องโดรนนี่ดูจะเป็นหัวข้อที่ข้อมูลนี้ให้ความสำคัญแล้วก็กังวลมากที่สุดเลยนะคะ ถึงขั้นอ้างว่ามีการจับรถกระบะขนโดรนโจมตีเป็นร้อยลำ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเลยทีเดียว
ใช่ครับ ประเด็นโดรนนี่คือจุดเน้นสำคัญมาก ๆ ในตอนท้าย การวิเคราะห์นี้พยายามฉายภาพเลยว่าภัยคุกคามจากโดรนมันร้ายแรงมาก มีการจำลองสถานการณ์เสี่ยงว่าถ้ามีโดรนเยอะ ๆ หรือเป็นฝูงเลย ที่เรียกว่าโดรน swarm
ค่ะ Drone Swarm
บินมาโจมตีเป้าหมายสำคัญกลางกรุงเทพอย่างทำเนียบรัฐ สภาจะทำยังไง
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวนะคะ
ครับ เขาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ใช้โดรนโจมตีจริง ๆ ในต่างประเทศด้วย อย่างกรณีอิหร่านอิสราเอล จุดวิจารณ์หลักคือ มุมมองนี้เชื่อว่าหลักนิยมทางทหารของไทยเรายังล้าสมัยไปหน่อย
ล้าสมัยยังไงคะ
คือยังไปยึดติดให้ความสำคัญกับอาวุธแบบเดิมๆ อย่างเครื่องบินรบรถถัง ปืนใหญ่ ซึ่งในมุมมองนี้นะครับ อาวุธพวกนี้กลายเป็นเหมือนเป้าล่อขนาดใหญ่ไปแล้ว
อ๋อ คือโดรนมันจัดการได้ง่ายกว่า
ใช่ครับ เสี่ยงต่อการถูกโจมตีได้ง่ายในสงครามยุคใหม่ ที่ใช้โดรนเป็นอาวุธหลัก
แล้วหลักนิยมสมัยใหม่ที่ควรจะเป็นเรื่องโดรนตามมุมมองนี้คืออะไรคะ
การวิเคราะห์นี้ชี้ว่าต้องให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีโดรน 3 ด้านหลักๆ ครับ
ค่ะ สามด้าน
1 คือ โดรนลาดตระเวน หรือ reconnaissance drones เอาไว้สำรวจตรวจการแทนส่งทหารเดินเท้า ซึ่งมันเสี่ยงมาก ทั้งโดนซุ่มโจมตี โดนกับระเบิด
อืม ค่ะ
โดรนมันส่งภาพสดกลับมาศูนย์บัญชาการได้เลยแบบ real time
ค่ะ แล้วด้านที่สอง
2 คือโดรนโจมตีหรือ attack drones ครับ พอโดรนลาดตระเวนเจอเป้าหมายที่ต้องจัดการ ก็สั่งโดรนโจมตีไปจัดการได้เลย แม่นยำ แล้วก็ลดความเสี่ยงของคน
ค่ะ แล้วสามล่ะคะ
3 คือระบบต่อต้านโดรนหรือ anti-drone systems อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือระบบที่ใช้ตรวจจับติดตาม แล้วก็ไปยับยั้งหรือทำลายโดรนของฝ่ายตรงข้ามที่เข้ามา ป้องกันไม่ให้เขาทำงานได้
ครบวงจรเลยนะคะ ทั้งสอดแนมโจมตีแล้วก็ป้องกัน
ใช่ครับ แต่ที่น่ากังวลคือ มุมมองนี้เขาเปรียบเทียบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยซึ่งใกล้ชิดกับจีน
ค่ะ
อาจจะเข้าถึงเทคโนโลยีโดรนสมัยใหม่พวกเนี้ยได้ง่ายกว่าเร็วกว่า ในขณะที่ฝ่ายไทยเรายังขาดแคลนยังตามหลังอยู่มาก
ประเด็นเรื่องการขาดแคลนจนถึงขั้นต้องพึ่งเงินบริจาคจากประชาชน อย่างที่ข้อมูลอ้างถึงกรณีอปานเทพ หรือคุณสนธิที่ช่วยระดมทุนซื้อโดรนให้ทหาร อันนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความกังวลในมุมมองนี้เข้าไปอีกนะคะ
ถูกต้องครับ และความกังวลหนัก ๆ ทั้งเรื่องภัยโดรน ทั้งช่องว่างทางเทคโนโลยี ที่เขามองว่ามีอยู่จริงนี่แหละ ที่นำไปสู่ข้อเรียกร้องที่เร่งด่วนแล้วก็เจาะจงมาก ๆ ส่งตรงไปถึงนายกตอนนั้นเลยตามที่ข้อมูลนี้บอก
มีข้อเรียกร้องอะไรบ้างคะ
หลัก ๆ ที่เสนอคือ 1. อนุมัติงบกลางเร่งด่วนเลย 5,000 ล้านบาท ให้กระทรวงกลาโหมโดยตรง
5,000 ล้านเลย
ครับ 2 คือนำงบนี้ไปจัดหาโดรนทั้ง 3 ประเภทที่ว่ามา ลาดตระเวน โจมตี ต่อต้านโดรน ให้ได้อย่างน้อย 500 ชุด
500 ชุด
ครับ 3 คือกระจายระบบพวกนี้ไปตามกองทัพภาคที่จำเป็น โดยเฉพาะแอนตี้โดรนต้องมีเพื่อป้องกันกรุงเทพเป็นการด่วน
ค่ะ เน้นป้องกันกรุงเทพ
ใช่ครับ 4 คือมีกรอบเวลาชัดเจน เร่งรัดมาก คือต้องจัดหาและเอาเข้าประจำการให้ได้ภายใน 20 วัน
20 วัน เร็วมากนะคะ
เร็วมากครับ เพราะเขาเชื่อว่าสถานการณ์มันงวดเข้ามาแล้ว แล้วก็ 5 ทิ้งท้ายคำเตือนไว้ค่อนข้างแรง ว่าถ้าไม่ทำตามข้อเสนอนี้ทันทีนะ ถ้าเกิดเหตุโจมตีด้วยโดรนขึ้นมาจริง ๆ อย่างที่เขาคาดการไว้ อาจจะสายเกินไปต้องเสียใจทีหลัง
เป็นข้อเรียกร้องที่เร่งด่วนและจริงจังมากค่ะ ค่ะ นั่นก็คือภาพรวมแล้วก็ประเด็นสำคัญที่เราได้ลองสกัดมาจากมุมมองและการวิเคราะห์ในข้อมูลชุดนี้นะคะ สรุปได้ว่าเป็นการมองสถานการณ์ชายแดนที่ให้ความสำคัญมากกับอำนาจตามกฎอัยการศึก การตีความเรื่องปิดด่านให้เป็นยุทธวิธีสงคราม ข้อเสนอที่กล้าท้าทายสถานะเดิมด้วยการยึดเกาะกง ถ้ามีการปะทะใหญ่
ครับ
และที่สำคัญคือการชี้ภัยคุกคามร้ายแรงจากเทคโนโลยีโดรน ที่เชื่อว่าไทยยังตามหลังอยู่มาก
ครับผม
ซึ่งก็นำไปสู่ข้อเรียกร้องให้รัฐบาลทุ่มงบประมาณ แล้วก็ปรับยุทธศาสตร์ด้านนี้เป็นด่วนที่สุดเลย
การวิเคราะห์ทั้งหมดที่เขานำเสนอมาเนี่ยได้สร้างภาพความจำเป็นที่เร่งด่วนมากๆเลยนะครับ ในการปรับเปลี่ยนวิธีคิด แนวทางการป้องกันประเทศของไทย เพื่อรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ อย่างโดรน
ค่ะ
คำถามสำคัญที่มุมมองนี้ทิ้งไว้ก็คือ ถ้าคำเตือนเรื่องความพร้อมแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่เขานำเสนอมาด้วยความมั่นใจ ด้วยความเร่งเร้าในข้อมูลชุดนี้เนี่ย ถ้ามันไม่ได้รับการตอบสนองอย่างทันท่วงทีตามที่เขาเรียกร้อง
ค่ะ
ผลกระทบที่จะตามมาตามตรรกะของบทวิเคราะห์นี้มันจะเป็นยังไง และมันจะรุนแรงแค่ไหน นี่คือประเด็นชวนคิดที่สำคัญที่ได้จากการสำรวจมุมมองในครั้งนี้ครับ